สวัสดีจ้า เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน ค่ะวันนี้พามาเบิง มีด สวยงาม มีพิเศษค่ะนี่มีพิเศษอยู่ล่างสุดนี่ค่ะ พิเศษนี่มีดตัดลูกนิมิตนะคะ พิเศษมีดตัดลูกนิมิต ด้ามไม้ประดู่มาเบิงอันแรกกันนะคะ อันนี้น้องเอาอันแรกให้เบิง อันนี้ มีดสปาต้า อันนี้เป็นมีดสปาต้าหลังอ่อน นี่เจ้าของเพิ่นบอกว่า เฮ็ดแบบนี้เพิ่นถ่ายรูปมาให้เบิ่งไหมค่ะนี่สปาต้าหลังอ่อนเพิ่นว่า นี่เจ้าของเพิ่นถ่ายรูป มาให้ยายเบิ่งให้ยายตีตามนี่ว่าท่าน ยายนงก็จัดให้เลยค่ะสปาต้าหลังอ่อน นี่ สองจุดห้า สองจุดห้าคูณสิบสามนิ้ว มันไงความความกว้าง สองจุดห้า ความยาว สิบสาม นิ้ว ราคา เก้าร้อย บาท สปาต้าหลังอ่อนนี่ สองจุดห้า คูณ สิบสาม นิ้ว ราคา เก้าร้อย บาท เพราะว่าไอ้เจ้าของเพิ่น เอารูป มาให้เบิ่งเนาะยายนงก็ตีตามรูปที่เพิ่นส่งมานะคะ สวยมากๆนะขัด ขาวเต็มใบมาเบิ่ง ด้ามประกบเด้อจ้ะ สิบสามนิ้วเฉพาะใบเด้อค่ะ ละสันนาหกมิลสปาตาหลังอ่อนเนาะ ตีตามภาพตีตามรูปที่เพิ่นเอามาให้นี่ ด้ามไม้ประดู่ สปาตาหลังอ่อนโดนๆได้เจอสปาตานะเพิ่นว่าตีสปาตาให้เนี่ยตามภาพว่าท่าน ไอ้น้องก็จัดให้ ต่อมามาเบิ่งมีดมงค่ะ มีดมงเพิ่นว่าเอาด้ามมีดมงอันนี้เพิ่นว่าเอาด้ามเอาเฉพาะใบมีด มีดมงเอาเฉพาะใบมีด มีดมง สองคูณสิบเอ็ดนิ้วนี่ สองคูณสิบเอ็ดนิ้วราคาหกร้อยบาท หกร้อยบาทนี่ไม่รวมด้ามเด้อค่ะ มีดมง สิบเอ็ดนิ้วไม่เอาด้ามไม่รวมด้ามเอาเฉพาะใบมีด เบิ่งสัน เบิ่งสันหนาหกมิล เบิ่งถูกทางนะคะ เพิ่นบอก ให้ตีมีดมงให้ ให้น้องก็จัดให้เลยค่ะ สวยมากๆเลย มีดมงไม่เอาด้ามเอาเฉพาะใบมีด ต่อมาค่ะ ต่อมาเบิ่งเบิ่งมีด ตัดลูกนิมิต อันนี้มีด ทรงเดียวกันกับตัดลูกนิมิตค่ะ อันนี้มีดหมอดิค่ะ เพิ่นจะเอาไปทำพิธี ทำพิธีของเพิ่นล่ะค่ะยายนงกับบ่ฮู้ว่าพิธีหยังแน่ค่ะ เพิ่นว่าเวลาเพิ่นจะทำพิธี เอ่ออีหยังล่ะมีดหมอที่เพิ่นเอาใส่ขันใส่หยังที่ทำพิธีไหม บ่แม่นหมอนำโรงพยาบาลเลยค่ะ มีด มีดหมอยายนงก็ว่ามีดหมอล่ะเนาะเพิ่นว่ามีดหมอเพิ่นเอาไปทำพิธี นี่มีดเพิ่น บอกว่าเอาทรงที่เอ่อตัดลูกนิมิต นี่เอาแบบว่าเอามีดหมอตัด ไอ้ทรงเดียวกันกับตัดลูกนิมิตเด้อยายว่าซั่น นี่ มึงค่ะ หนึ่งคูณห้านิ้ว อันนี้ห้านิ้วราคาห้าร้อยบาทเด้อค่ะ ด้ามไม้ประดู่ มีด หมอ ทำพิธีเนาะมีดหมอเพิ่นเอาไปทำพิธียายนงกับบ่ฮู้ว่าทำพิธีหยังล่ะเพิ่นบอกแต่ว่าเอาไปทำพิธี มีดหมอทำพิธีว่าซั่น แต่เพิ่นทำพิธีสิริมงคลหรือไสยศาสตร์ มีดหมอไสยศาสตร์หรือหยังยายนงกับบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าเอาไปทำพิธีว่าซั่น นั่นเพิ่นจะอ่า จักเพิ่นเฮ็ดหยังแล้วเนาะค่ะเพิ่นสั่งมายายนงก็เฮ็ดตามสั่งเลยค่ะ มีดหมอทำพิธีว่าซั่น เพิ่นว่าก่อนเพิ่นจะ เฮ็ด ยกคู่ยกค่ายแล้ววะค่ะยกคู่ยกค่ายเพิ่นต้องมีมีดนะ เพิ่นทำพิธียกคู่ยกค่ายแบบ เป็นหมอไสยศาสตร์อีหยังประมาณนี้แหละ หนึ่งคูณห้านิ้วราคาห้าร้อยบาท มีดหมอตัดลูกนิมิต พี่น้องเห็นแล้วอยากได้ก็โทรมาหาตาแว่นยายนงได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนสวัสดีจ้า